โครงการโครงข่ายจตุรทิศตะวันตกและตะวันออก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ทรงตระหนักถึงการแก้ไขปัญหาจราจรตามจุดต่างๆในกรุงเทพ นั้นได้มีการปฏิบัติมานานแล้ว โครงการน้อยใหญ่เกิดขึ้นมากมาย บางโครงการได้ผลดีเยี่ยม บางโครงการได้ผลแต่พอประมาณ อย่างไรก็ตามนับว่ามีอยู่หลายโครงการด้วยกัน ที่มีความเหมาะสมและมีประโยชน์ในตัวเองสูง เพียงแต่ทำให้สอดคล้องและประสานกันอย่างสมบูรณ์ได้อย่างไร ฉะนั้นการแก้ไขปัญหาจราจรนอกจากแก้เป็นจุดๆ เพื่อการคลี่คลายเฉพาะหน้า และเฉพาะบางส่วนตัว ยังจำเป็นต้องวางแผนให้เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงโครงการขนาดย่อยต่างๆเข้าด้วยกันอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบด้วย นี่คือที่มาของโครงการโครงข่ายจตุรทิศที่กรุงเทพมหานครกำลังเร่งปฏิบัติให้เป็นโครงข่ายเส้นทางจราจรที่ต่อเนื่องในแนวทิศตะวันตก ตะวันออกและทิศเหนือใต้ ที่สามารถเชื่อมโยงได้กันอย่างสมบูรณ์ทั่วทั้งกรุงเทพ ช่วงแรกจากฝั่งตะวันตกบริเวณถนนตลิ่งชัน นครชัยศรี เข้าสู่โครงการคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนี ผ่านโครงการสะพานพระรามแปด สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า และสะพานกรุงธนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ลงถนนราชดำเนินสู่จตุรทิศตะวันออก ช่วงที่สองเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา ผ่านแยกราชปรารภ ถนนเลียบบึงมักกะสัน โดยช่วงนี้มีการปรับปรุงถนนศรีอยุธยาข้างสนามม้านางเลิ้ง โดยทำถนนค่อมเลียบบึงมักกะสัน ช่วงที่สาม ถนนเลียบบึงมักกะสันต่อเนื่องถึงถนนอโศกดินแดง เข้าสู่ถนนพระรามเก้าเพชรบุรี ช่วงที่สี่ซึ่งเป็นช่วงสุดท้าย สร้างถนนเชื่อมพระรามเก้าเพชรบุรี ต่อจากช่วงที่สามและถนนเลียบใต้ทางด่วนพระรามเก้าถนนรามคำแหง และเข้าถนนข้างมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อออกสู่ถนนศรีนครินทร์ การพัฒนาโครงข่ายนี้จะมีส่วนที่ใช้ถนนเดิม การปรับปรุงถนนรวมทั้งการสร้างถนนและสะพานเพิ่มเติม ซึ่งหากครบถ้วนสมบูรณ์เมื่อใด ก็จะกลายเป็นโครงข่ายที่ช่วยให้การจราจรข้ามเมืองเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องใช้เส้นทางที่อ้อมไปมา และวกวนภายในเมือง ให้เกิดความแออัดของการจราจรโดยไม่จำเป็นอีกต่อไป และที่สำคัญ โครงข่ายนี้จะเป็นการเชื่อมเส้นทางตั้งแต่วงแหวนรอบนอกทางทิศตะวันตก คือถนนพุทธมณฑลสายสอง ซึ่งบริเวณนั้นจะมีทางด่วนขั้นที่สี่ กับถนนสายหลักรองและทางด่วนภายในเมือง จนถึงถนนวงแหวนรอบนอกทางทิศตะวันออก คือวงแหวนทางด่วนที่ลาดกระบัง และทางด่วนขั้นที่สาม ต่อไปจนถึงทางด่วนพิเศษกรุงเทพชลบุรีหรือมอเตอร์เวย์ ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการจราจรที่ถนนบางนาตราด เพื่อเพิ่มเส้นทางหลักสู่พื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศไทยอีกทางหนึ่งด้วย นับว่าเป็นการเชื่อมโยงกับเครือข่ายระบบขนส่ง ระบบรถอ้อมเมืองของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้ และหลังจากโครงการจตุรทิศ ตะวันตกและตะวันออกแล้วเสร็จ กรุงเทพมหานครจะดำเนินการโครงการจตุรทิศในแนวเหนือใต้ต่อไป เพื่อว่าท้ายที่สุดการจราจรของกรุงเทพมหานครจะลื่นไหลคล่องตัวในทุกทิศทาง เป็นการแก้ไขอย่างมีแผนและสอดคล้องกัน ขอบคุณครับ